แกะเป็น นางนางนาง พระเวสสันดรสุริยะวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พอชาลีชมนางมัตสีแม่กันระยาอุ้ม แก้วกัลลา กุมารีออกตามเสด็จ พระสามีเดินจอระเรียงมาในไพร ที่พากรลอย กงอ่อนอับไปเย็นเย็นเย็นตะเย็นเย็นเย็นระยะ ลงรายรายเห็นนี้แน่น้อย เห็นนี้น้อยเนื้อมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำที่ไรอยู่บนยอดยางบังหวนพระไทยให้รักทางคิดถึงสุรางที่เคยเรียงก่อนแจวแจว แววเสียงสนอสำเนียง ฉันนีวอนเรียกผัว เรียกผัววอยวอยสมอยอ่อน เจ้าเร่ร่อนเออรำพี่ไร ร้องเรียกผัว หัวผัว โวยทำไม ทำไมทำไม ไม่โหยเราจ้าไม่โหยเราจ้าให้เมียชื่นใจ ว่าเราลิงข้าง เก่ง เก่ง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  เอาบางลิงลมไอ้บางก็ลอยกลิ้งกลม ตามลมประพายแม่จับทั้งกอง ง ทั้งเกียงทั้งกาย เราหอกหายและเรียวรอยเหมือนเราทั้งสี่ เนี่ยเหมือนเราทั้งสี่เมื่อเดินไพร ไม่เห็นจะมีใครแล้วก็จะมาติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำ เป็นกรรมมาพลอยสัตว์ ให้เลื่อนลอยออกจากภารา มัดสี เอยนกสาริกา ส่งเสียงจา ช่างน่าฟัง สาริกา ที่นอกวังมันส่งเสียงดัง วังเวงพลาย ที่พากร กองอ่อนอับ กองอ่อนอับไว้เย็นเย็นเย็นเอาเย็นเย็นเย็นตะเย็นเย็นเย็นระยะ ปรุงไรลายสี สัตว์ตราง ก็คลาคลายเข้าสู่พงภัยพนา ดอนโอ้ ย